เฮฮาแน่ตรงเนี้ยสนุกแน่ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยแลนสไลด์ แลนสไลด์ โคตรปรากฏการณ์นะฮะ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Monster Hunter World Iceborne อีกเช่นเคยวันนี้ เราก็จะมาล่าแย้ตัวต่อไปกันเลยซึ่งคือเจ้าอาจารย์จอมสีเออนี่นี่ก่อนไปล่ามีอะไรมาอวด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนไปล่า ชุดใหม่เนาะ layer ใหม่ครับเป็น layer ใหม่โคตรจีบ บอกเลยว่าโคตรจีบ เดี๋ยวเราจะเริ่มรากเลยนะฮะ อุ้ยเจอแล้ว เชอาแล้วก็เป็นคนเปิดก่อนเลยไม่รู้ว่ามันธาตุอะไรนะผมยังไม่มั่นใจเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนแล้วก็เจอละเอออ้าว เริ่มเลยเด้อจ้ะ วันนี้เราก็อยู่กับอาวุธระเบิดเหมือนเดิมนะฮะระเบิดกินกับอะไรก็อร่อยฉะนั้นยาวๆครับ จนกว่าผมจะได้ชุดใหม่อ่ะ เออ เฮ้ยพ่นน้ำลายทำไมจะได้มอนพ่นน้ำลายวะตั้งแต่เข้าไอซ์บอลไปเนี่ย ปาดไปเฮ้ยดูไม่เข้าเลยอ่ะ ทุกคนระเบิดดูไม่เข้าเลย ไม่เป็นไรเราเน้นเราเน้นให้มันระเบิดเว้ยเพื่อที่จะเพิ่ม นี่ เพิ่มประสิทธิภาพ ระเบิดระเบิดระเบิดคือที่อะไรล่ะ damage ระเบิดเหมือนจะเป็น true damage ด้วยนะเออเพราะฉะนั้นมันเป็นของดีแต่ตอนเนี้ยแม่งไม่ยอมอยู่นิ่งๆเลย มอนในภาคนี้ทุกตัวไปแล้วไม่ชอบอยู่นิ่งๆเออ ซาวากิโนะอ่าประกายสายฟ้าอย่างนี้ใช่แน่นอนต้องเป็นธาตุสายฟ้าแน่ๆ ตีก่อนตีก่อน ตีฟรีสปอร์ตก่อน เกาเล็บเกาเล็บให้มันก่อนแคะแคะผมว่าต้อง ตีจุดอ่อนยาวๆอ่ะ ปึ๊บอุ้ย น้ำลาย จะเป็นนี่เป็นน้ำน้ำลายมีธาตุแบบพาราไลท์อะไรเงี้ย เออมาทางนี้ มาทางนี้เคยเห็นหิมะถล่มไหมครับทุกคน เออเรียบร้อยตรงนี้แหละเฮฮาแน่มึง เฮฮาแน่ตรงเนี้ยสนุกแน่ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยแลนสไลด์ แลนสไลด์ โคตรปรากฏการณ์นะฮะ ชึบเข้าไปแล้วก็ อี ไอ สแลช ตีเข้าที่หน้าเออ ขออนุญาตสร้างบาดแผลเพราะถ้าเกิดไม่สร้างมันจะตีไม่เข้าอ่ะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหลอกโชคตีตีฟรีอีสปอร์ตตีฟรีไปก่อนมองอะไรไม่เห็นเลย ปึ๊บแทงที่ขาตัดที่หางอ้าวเกือบเท่แล้วเกือบเท่แล้วเกือบเท่แล้วอีกนิดหนึ่งนิดหนึ่ง อะไรครับเนี่ย เราก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ อืมเหมือนปัดได้แค่ตรงขาวะ ขออนุญาตตีงูโอ้ อยากตีงูอ่ะ นี่ขัดใจ ขัดใจวัยรุ่นจริงๆเลยลำไปก่อนลำไปก่อนเออ เมื่อไหร่ฉันจะได้ตีงูแกสักทีนะ เจ้าอาจารย์นัท ย้อมสี นี่ไงผมได้โอกาสสบโอกาสแล้ว ตีงูอ่ะ ต้องตีที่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 หัวไอ้โดนหัวเน้นๆ แม่ช่วงนี้ top form ตีโดนแต่ ตีโดนแต่หัวแต่มันก็ตีกูไม่ยั้งเลย มันเป็นสายฟ้า อุ้ยเชฟเฮ้ยทุกคนโคตรสวยอะ เฮ้ยทุกคน ตรงตรงหงอนมันตรงหลังอะโคตรสวยอะทุกคน ชิบะแล้วชิบะแล้ว จะบอกขอขี้หน่อย อุ้ยเชี่ยดีนะที่มันไอ้นี่ไปก่อน มันก็ตึงอยู่ แอบตึงอยู่ ไปฮะ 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 ไปฮะกูเปิดแล้วแต่เพื่อนกูอยู่ไหนวะทีมงานกูอยู่ไหน ปืด ปืดหลบหลบซ้ายหลบขวาเออ ไม่ได้ช่วยอ่ะ แต่หงอนหงอนข้างหลังมันสวยมากเลยเด้อ โอ้ เย็ดแค่ ไม่มีที่ปลอดภัยอยู่จริง ที่ปลอดภัยไม่มีอยู่จริง เฮ้ยมานี่ มาคุยกันตรงนี้ ฟาดปรัดเอา ทีมงาน โอเคเน้นย้ำที่หางนะรู้สึกว่าหางนี่ ลุกไวเหลือเกิน หางจะเป็นตัวแบบปัดและเพิ่มระยะให้มันเราต้อง เน้นทำลายหางก่อน เอ้ย ตัวมันจู๊กว่ะ เพื่อนผมขี่ได้เออ เว้ยแทงว่าวตลอดเลย มึงขี่ได้จริงไหมเนี่ยเพื่อน ทำไมมันบังคับไม่อยู่เลยวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตีงูกูว่าวเลย มันขี่ได้จริงว่ะอีโอ้โห แปลก ฮะ หนานี้ หนานี้ โอ้ชิบหายของจริงละ อย่าเพิ่งลุกได้ไหมอ่ะ โอ้โหยัดเข้ยัดเข้ยัดเข้อันนี้ตึงจริงจานตึงเฉย ถ้าผมโดนยิงอาจอย่างนั้นผมไม่เหลือแล้ว โอ้โห กล่าวตายเลยวะนี่ กล่าวตายเลยวะนี่ เรียบร้อยมันโกรธแล้วเมื่อกี้ยังไม่โกรธนะนะ เออ อุ้ยเคาน์เตอร์สวยจัดจัด เมื่อไหร่หางพี่จะขาดคะหืมเมื่อไหร่หางพี่จะขาดครับหืม ตีไปหนึ่ง step เออผมบอกแล้วผมต้องตัดหางมันก่อน เน้นที่หาง อืม อุ้ยเคาน์เตอร์ได้ ก็เอาดิ อืมมีเสียงอะไรถล่มคิดไปเอง เอ้ย สวยสวยสวยมันเหนื่อยแล้วมันเหนื่อยแล้วขอตีงูหน่อย โอ้ ไม่ได้ตีสักที ดีอยู่ที่มันเหนื่อยเร็ว โอ้โห มานี่มาคุยกันตรงนี้ วิ่งไปไหนอุ้ยเรียบร้อย Not sturdy can use it โอ้โห อุ้ย อุ้ย เล่นคลั่งเลยดิ เล่นคลั่งเลยดิอย่างเงี้ยอืม เข้าคุมกูรีไวมากเฮ้ยอ้าวนึกว่าจะ นึกว่าจะกัดเฉย อืมขอตีงูหน่อย ต้องตีที่ตัวใช่ตีงูต้องตีที่ลำตัวส่วนล่างนะ <laughs> ลำตัวส่วนล่างคืออะไรวะเฮ้ยมันเหนื่อยมันเหนื่อย ตีฟรีตีฟรีอ่าติดพาราไลท์งี้ก็เสร็จโจร ทึบทับทึบทับเลยทีเนี้ย ได้เวลา ตีงูอีกครั้งหนึ่งขอหางเน้นๆอืมหางกับเท้าก็ได้อยู่ อืมเคาน์เตอร์สวยๆหนึ่งจังหวะเอ๊ะทำไมมันดูนิ่งๆเหมือนเหมือนไม่เป็นไรเลย นี่กูตียังอยู่เด้อเฮียมันนิ่งเหมือนแบบไม่ไม่อะไรเลยอ่ะ อ่าเสร็จ เสร็จโจรเออ เฮียว่าวเรียบร้อยหางขาด เท่านี้แกก็ไม่มีอาวุธไปนี่แล้ว แกน่ะหมดพิษสงโดยสมบูรณ์เออ เฮ้ยมึงมึงไม่สะเทือนหน่อยเหรอเฮ้ยสะเทือนให้กูหน่อย แม่งไม่สะเทือนเลยทุกคน เจอกูแน่ วิ่ง มันทำอะไรอ่ะ มันมากินแมมมอสเหรอ ไอพฤติกรรมอย่างนี้อย่าหาทำเด้อจ้ะ ตอนเนี้ยโดนฟาดหัวแน่สั่งสอนอย่าหาทำรังแกสัตว์เล็ก นะเข้าใจไหม ปุ๊บปั๊บ เอ๊ะเอ๊ะ มันไม่สนเลยเหรอ มันจะไม่สนกันหน่อยเหรอ แหวบ ปาดเข้าไปที่หน้าเน้นๆโอเคมันโกรธแล้วมันโกรธแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งสังเกตไอ้นั้นหมดแล้วนี่ว่า ฮอตดริงหมดแล้ว คุณนี่รีบกินเลย เออที่บ่าแล้ว stamina เหลืออยู่แค่นี้เหมือนไม่ได้กินข้าวมา อุ้ยเคาน์เตอร์ จังหวะนี้ก็นะก็มือมือโปรคาตานะนะก็เขาจะต้องจังหวะนะเขา ลิ้นพัน อุ้ยตีฟรีสปอร์ตตีฟรีสปอร์ต เออ ตีฟรีสปอร์ตเอออย่าเด้อ หลบ เอ้ยเกียแทงไม่โดนแทงทีนึง อืม ผ้าคลุมไปแล้วมันก็ไปแล้วเช่นกัน เรียบร้อยเพื่อนผมโดนง่ำ ฟิว ปักโอเคเกาะได้แล้วเว้ย มันมันจะล้มยากอะไรนักหนาโอ้โหดิ้นเก่งเหลือเกิน มันดิ้นเก่งเกินทุกคน ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว stamina หมด stamina หมด stamina หมด อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น สวยขอ ปาดหนึ่งปาดสองปาดสามแล้วก็ แทงเข้าไป ส่วนนี้ตีตรงหางคอเอ้ยหางคอยันลำคอเออขอบนหัวได้ไหมให้มันหลุดออกมา ปุ๊บป๊บปุ๊บป๊บรับโคกแล้วก็แทงอีกทีหนึ่ง อ้าวเหี้ยอย่าเมินกันงี้สิ มาคุยกันก่อน มาคุยกันก่อน น้องเบิร์ล กระเพกแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ ไอ้นี่เหมือนไม่ได้อยู่ในในตำราที่คุยกันไว้นี่หว่า แปลกๆ เขาว่าว่ามอนใกล้ตายมันจะดิ้นเก่งอ่ามันเติมบอลแล้ว ผมโดนลาดแน่เลยวะ เอ๊ะเยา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 ะ นี่คือสารคดีสัตว์โลกแล้ววันนี้เรากำลังนั่งดูสัตว์มันม่วนตีกันอยู่นะโอ้คุณชาคิดคุณดูนั่นสิคุณชาคิดมาไงวะโอ้มีคนเสือกแล้วคุณจะ ว่าแล้วโดนลาด กูโดน
アイボン、
โดนไทยลาด
輸送隊が到着していないんです。何かあったのでしょうか。
โดนลาดจานโดนลาด อ้าว cutscene เฉย อะไรอ่ะทำไม map มันดูเงียบจังวะ ฮะ ฮะ อะไรวะ กูงง โอ้โอเคฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเราจะไปที่แอสเทราเราไปดูชุดกันก่อนดีกว่า ดูว่ามันจะซีบที่ไหน อะไรวะกูงง เขาซีนมากูงงเลย ชวบชุดอยู่ไหนอันนี้ลิเกน่าเอ๊ะแต่ก็รู้ไปแล้วนี่ ไม่รู้ไปแล้วเอ๊ะ แปลกๆนะ เอ่อแล้วนี่ไงของ อาจารย์ร่างโฟเกอร์ ซีบ ยังยังยังแซ่บไม่สุดแต่มันซีบ ซีบ เออมันก็ยังแซ่บไม่สุดหรอกผมว่าไอ้ตรงผมมันนะ ไอ้ไอ้ตรงผมมันอะตรงหัวมันอะเออผมไม่ค่อยชอบดูเทอะทะ เทอะทะสัสๆเลยแหละ ส่วน skill จะเป็นเกี่ยวกับสายฟ้า อ๋อมี Weakness Explore มาด้วย Explore ไอ้คนก็ตอนแต่ก็ยังเป็นสายยิงเหมือนเดิม โอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปดู part ต่อไปกันเลยว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะเพราะว่า เล่นเล่นต่อเลยฮะสำหรับ part นี้ก็ The end บ๊ายบาย